ถ้าให้นึกถึง3สิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมที่ฟังตรงนี้เนี่ยต้องดูละครเรื่องนี้ต้องไม่พลาดละครออนไลน์เรื่องนี้เลยเนี่ย
อืม
แต่ละคนมีของ3สิ่งนั้นอะอะไรบ้าง
ไฮไลท์
ที่แบบต้องไม่พลาดอ่ะต้องไม่พลาดอ่ะ
<laughs> หินไม่ต้องมีแล้วนะฮะตรงกระจก
อ่าฮะฮะฮะ
<laughs>
เริ่มที่ใครก่อนดีอ่ะพี่หินก่อนเลยแล้วกัน
สามสิ่งครับสิ่งแรก
อืม
ผมให้เรื่องสยอง เรื่องที่สองความสัมพันธ์
อืม
เรื่องที่สามมันมาถึงครับ
วู้
อืม
อะไรมาคะ
เออ
ผมก็ไม่อยากไปดูเหมือนกันครับปล่อยไว้แล้วกัน
<laughs> ถ้าเป็นของผมนะสามสิ่งใช่ไหมฮะสามสิ่งน่าจะเป็นความไม่รู้สามอย่างแล้วกันฮะก็คือหนึ่งคือไม่รู้ว่าระหว่างเล่นอยู่มันจะสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ที่สองคือไม่รู้เลยว่าตอนที่เล่นอยู่อะ story มันจะสามารถจริงๆแล้วเราไม่ได้มีบทหรืออะไรมันเป็นการแบบพัฒนาเล่นกันเองของนักแสดงเนาะเพราะงั้นเราไม่รู้เลยว่าตอนที่เล่นอยู่อะ story มันจะนำพาระหว่างเล่นนะให้คนดูได้เจอกับอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็อย่างที่สามคือไม่รู้ว่าจะพลาดไหม <laughs> แต่ว่านั่นแหละครับมันคือความสนุกของการดูสดของการเล่นสด
อืม
คือเราสามารถเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลานะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะมาที่พี่จุ๊บกันบ้างดีกว่าครับพี่จุ๊บครับ 3สิ่งที่ต้องไม่พลาดเลย
ครับ ขอสามสิ่ง อย่างแรกก็คือความซาบซึ้งในความสัมพันธ์ของมิตรภาพของตัวละครในเรื่องเนาะอย่างที่สองคือความกลัวที่มันฝังลึกในใจของทั้งตัวละครและทั้งคนดูเราจะมาสัมผัสกันแล้วก็อย่างที่สามก็คือความตื่นเต้นที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้อันนี้คือสามสิ่งของละครเรื่องนี้ครับ
นี่เราเรียกว่าทั้งเรื่องราวในอดีตเนาะความดราม่าในความสัมพันธ์รวมถึง
ค่ะ
ความหลอนและความเซอร์ไพรส์ที่จะถูกแสดงออกมาแบบไลฟ์สด
อืม
อ่า
คาดเดาไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
<laughs> คาดเดาได้ยากมากว่ามันจะยังไง
แล้วก็จะได้เห็น ความเอฟเฟกต์ต่างๆที่นักแสดงได้ประดิษฐ์ประดอยกันขึ้นมาเองค่ะอันนี้น่าดูที่สุดแล้วตอนนี้ <laughs> อยากเห็น
อ่าฮะ ครับอ่าฮะอยากซึ้งอยากสยองอยากตื่นเต้นพบกัน The Campus Live นะครับเสาร์อาทิตย์ 16-17 พฤษภาคมนี้ครับ Facebook หน้ากากเปลือย Naked Masks ครับ
มาพบกับความแปลกใหม่และความคาดไม่ถึงอะไรต่างๆที่จะได้เจอกันณ ไลฟ์สดตรงนั้นนะครับผมกับ Campus Live ครับ
สุดท้ายพี่หิน
ครับก็กับความสัมพันธ์นะครับความสยองความทรงจำในอดีตนะครับคุณหนีคงไม่พ้นหรอกตามกันไปพบกันใน Campus Live 16-17 นี้นะครับเวลา 18 นาฬิกาที่ Facebook Page หน้ากากเปลือย Naked Masks สามารถดูย้อนหลังได้นะครับที่เพจเลย